คนที่เข้าไปกู้ในแอปสินเชื่อเถื่อนนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยพวกแอปพลิเคชันเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยอย่างทุกวันเนี้ยนะครับใครที่บิดแล้วอ่ะยังไงก็ต้องเจอโทรหาคนรอบข้างทุกคนต้องโดนทุกคนนะครับใจเย็นๆก่อนนะฮะคือเอาตามหลักแล้วเนี่ยนะครับเราก็พอที่จะอธิบายคนรอบข้างได้บ้างนะครับในเรื่องของพวกมิจฉาชีพพวกแอปพวกเนี้ยโทรไปหาคนรอบข้างเนี่ยก็จะใช้มุกเดิมๆเลยคือเราเนี่ย เอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้าง เออไปค้ำประกันอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายคือจะใช้แต่คำพูดเนี้ยเออเอาชื่อคนอื่นไปค้ำ มันค้ำกันไม่ได้เราก็ควรที่จะอธิบาย เอ่อคนรอบข้างหน่อยญาติพี่น้องหน่อยนะครับมันค้ำประกันกันไม่ได้นะครับคือมันจะใช้คำพูดแบบเนี้ยแล้วโทรหาทุกคนในเบอร์มือถือเราอะเต็มไปหมดเลยสิบยี่สิบคนน่ะ ใช้แต่คำพูดเนี้ย มันไม่มีสินเชื่อที่ถูกกฎหมายที่ไหนหรอกครับโอ้โหเอาไปค้ำประกันกันสิบยี่สิบคนได้ขนาดนั้น ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันแค่คนสองคนเท่านั้นที่ค้ำประกันในเรื่องของสินเชื่อได้และอีกอย่างเนี่ยโทรไปหาคนรอบข้างเราเนี่ยเราเมมแต่ชื่อเล่นกันทั้งนั้นเลย น้อยโอ้โหน้อยคนมากที่จะเมมชื่อจริงและนามสกุลจริง ไม่มีหรอกนะมันน้อยมากไม่มีนะมันเป็นไปไม่ได้นะส่วนมากเขาก็พิมพ์แต่ชื่อเล่นกันแล้วพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็โทรหาชื่อเล่นคนนั้นในเบอร์มือถือเรา ตามหลักแล้วเนี่ยสินเชื่อเนี่ยเออมันต้องใช้แบบบัตรประชาชนใช่ไหมเออมีหนังสือค้ำประกันกันนู่นนี่นั่นมีการเซ็นลายลักษณ์อักษรยินยอมเออผู้ค้ำประกันนู่นนี่นั่นแต่เนี่ย มิจฉาชีพโทรไปอย่างเงี้ยใช้แค่ชื่อเล่น เออกับเบอร์โทรเนี่ยนะเอาไปค้ำประกันกันได้เราก็ควรที่จะยกตัวอย่างหรือเอ่อพยายามอธิบายแนะนำเขาว่าเนี่ยพวกนี้มันเป็นพวกมิจฉาชีพเอ่อมันแฮ็กมือถือผมบอกเขาไปเถอะเขาไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปก่อนแต่อย่างน้อยเราก็ควรบอกและอธิบายให้เขาเออได้รับรู้ว่าเออเฮ้ยมันจะเอาชื่อเล่นกับเบอร์โทรเนี่ยนะไปค้ำประกันกันได้ เออ แล้วถามหน่อย ตัวผมเองเนี่ยหรือตัวพวกเราเองเนี่ย ที่มีเบอร์เนี่ยทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นสำเนาบัตรประชาชนเขาเลย เอาจริงๆไม่เคยเลยเพราะว่าการค้ำประกันพวกนี้มันก็ต้องใช้พวกนี้อยู่แล้วสำเนาบัตรประชาชนมีลายเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรเออก็พยายามบอกเขาหน่อยบอกคนรอบข้างเขาหน่อยนะว่ามันค้ำประกันกันไม่ได้พวกนี้มันแอบอ้างมันเป็นมิจฉาชีพมันแฮ็กมือถือผมแล้วมันจะชอบพูดแบบนี้ทุกทุกคน พยายามอธิบายเขาหน่อยไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับเราเราก็ไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกันบ่อยมากนะฮะแต่ เข้าใจนะครับว่าสิบคนเนี่ย มันก็ไม่ได้เข้าใจเราซะทุกคนหรอก ห้าสิบห้าสิบเอ่อบางบางคนเนี่ยเข้าใจเราสามคนอีกเจ็ดคนไม่เข้าใจเฮ้ยก็ถือว่าดีนะผมก็ยังโอเคนะครับที่ยังมีคนที่เข้าใจอ่ะสามคนก็ยังดีวะเอ่อที่อยู่ในสิบคนเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะคนรอบข้างเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ หาเงินมาช่วยเราจ่ายนู่นนี่นั่นนะนะครับแค่ขอให้พวกเราเนี่ยยอมรับจุดจุดนี้ให้ได้ก่อน ว่าต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากเราเว้ย เอาจริงอยู่ตัวเราก็รู้ตัวเองดีว่า เฮ้ยเราไม่ได้เอาชื่อเขาไปค้ำประกันนี่หว่าพวกมิจฉาชีพทำไมมันโทรไปแบบนู้นแบบนี้วะ เข้าใจแต่คนอื่นเขาไม่ได้รู้ไปกับเราเราต้องยอมรับจุดนี้อย่าไปโกรธคนรอบข้างเขาเลยที่เขาจะคิดแบบนั้นเรื่องราวมันเกิดจากเรานะฮะเรารู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ นะฮะอธิบายแค่ไหน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับเออดีกว่าเนี่ยแบบเรามานั่งท้อมานั่งห่อเหี่ยวเออกลัวคนอื่นเขาจะเกลียดเรานู่นนี่นั่น พอ พักความท้อ พักความวิตกกังวลไว้ก่อนเลยไม่งั้นชีวิตก็ไม่ได้เดินหน้าหรอกมัวแต่เศร้าสร้อยกันจิตตกอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เอา บล็อกทุกช่องทางไปเลยนะฮะบล็อกทุกช่องทางนะครับปิดกั้นล็อกโปรไฟล์นู่นนี่นั่นทำให้หมด เออดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วมานั่งห่อเหี่ยวชีวิตไม่ได้เดินหน้ากันหรอกนะครับมันก็เสร็จไอ้พวกมิจฉาชีพดินะมันขู่อะไรมาเราก็กลัวไปหมด ลองไม่กลัวดิ ลองสู้ดิกับชีวิตเนี่ยเห็นทักมากันเต็มเลยแบบโอ้โหมีทั้งประจงประจานนู่นนี่นั่นปล่อยมัน มันไม่ได้ทำนานขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้เงินเราหรอก อีกแป๊บเดียวมันก็หาเหยื่อรายใหม่ เชื่อผมดิ นะครับบางคนเนี่ยผ่านมาเป็นปีๆเป็นเดือนแล้วเขาสบายสบายไปกันหมดแล้วนะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่สู้หาเงินเก็บกันใหม่นะครับไอ้เรื่องหนี้สินไอ้รอบข้างเนี่ยเออค่อยว่ากันนะฮะก็ใช้หนี้ไปทีละนิดทีละหน่อยแต่ไอ้เรื่องหนี้สินที่มันเกี่ยวกับพวกแอปพวกเนี้ย ปิดจบไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจเรื่องดอกเบี้ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นช่างมันไม่ต้องซีเรียสก็เราไม่ได้จ่ายแล้วไปสนทำไมดอกเบี้ยไปดูแอปทำไมอ่ะก็ลบมันทิ้งไปดิ เอาแบบนี้ก่อนนะฮะก็พยายามพยายามกันหน่อยผมเข้าใจนะว่าสังคมรอบข้าง แต่ละคนไม่เหมือนกัน เออบางคนก็ง่ายบางคนก็อธิบายแป๊บเดียวก็สบายครอบครัวเข้าใจบางคนก็ครอบครัวก็ไม่เข้าใจบ้างนะครับมันก็ไม่เหมือนกันทั้งหมดหรอกนะครับก็พยายามใจเย็นๆค่อยๆแก้ปัญหากันไปส่วนเรื่องแอปหนี้สินแอปเงินกู้เถื่อนอะไรพวกนี้ เราปิดจบไปเลยนะไม่ต้องจ่ายนะบิดนะ โอเคนะครับเอาประมาณนี้ก่อน